สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ อ่าเราจะมาทำการปลูกมันเทศญี่ปุ่นนะคะ พันธุ์เบนิฮารุกะในกระถางเนาะ อันนี้ก็คือยอดมันที่เราเพาะแล้วนะคะ ก็คือเราอ่าใช้หัว หัวมันญี่ปุ่นนะคะ ซื้อมาแล้วก็เพาะเราก็ได้ยอดแล้วนะคะ ก็จะทำการ อ่านำไปปลูกในกระถางเนาะลงดินนะคะ เพื่อที่ จะเอาหัวมาไว้กินนะคะ ก็ไปดูกันนะคะ วิธีการปลูกมันเทศญี่ปุ่นเนาะเป็นยังไงค่ะ ไปติดตามรับชมกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เตรียมดินเนาะ ดินที่เราใช้นะคะ เราก็ใช้ดินจากแปลงมันเทศเนาะที่เรามีเนาะก็ ส่วนผสมของดินนะคะ เราก็ได้หว่านปุ๋ยมูลไก่ไปแล้วนะคะ เพื่อให้เขาปรับสภาพดิน ซึ่งก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่หาได้ง่ายนะคะ ก็นำดินใส่กระถาง กระถางที่เราใช้เนาะก็จะใช้ใบใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะปลูกไปสัก สองสาม ยอดนะคะ เพื่อง่ายต่อการลงหัวของเขาด้วยเนาะ ถ้ากระถางเล็กนะคะ มันก็จะทำให้หัวเขาเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีดินนะคะ ก็สามารถซื้อได้เนาะ ตามท้องตลาดทั่วไปก็ได้นะคะ แต่นี้เรามีดินที่เราใช้ปลูกมันเทศอยู่แล้วนะคะ ก็มาลองปลูกดูเนาะ มันญี่ปุ่น เพิ่งปลูกครั้งแรกด้วยนะคะ แล้วก็ ลองปลูกในกระถางด้วยเนาะว่าดูว่าเราจะได้ผลผลิตเป็นยังไงนะคะ ค่ะวิธีการตัดยอดเนาะ เราก็ตัดเอาตรง ใกล้ๆตาเขานะคะ มันจะมีตาแต่ละตาอยู่ ก็จิ้มแนวนอนนะคะ ถ้าจิ้มแนวนอนจะทำให้ผลผลิต ดกนะคะ มากกว่าแบบเสียบลงไปตั้งๆเนาะ เราใช้ ยอดในการปลูกเท่านั้นนะคะ ถ้าเราไปตัดเอาแต่ก้านเขามา อย่างเงี้ยไม่ได้กินหัวนะคะ เราก็จะได้ยอดเฉยๆเนาะ ถ้าเราจะเอาหัวเราต้องใช้ยอดเท่านั้นนะคะ ในการปลูก อันนี้ยอดจะเล็กมากเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ น่าจะเกี่ยวกับการเอาไปเพาะในน้ำด้วยหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เลยทำให้ยอดเล็กมาก นี่ค่ะ ก็สองยอด สามยอด แล้วก็จะมาดูผลผลิตกันเนาะว่าปลูกมันเทศญี่ปุ่นในกระถาง ผลผลิตจะเป็นยังไงเนาะ หัวเขาจะหวาน เหมือนตอนที่เราซื้อมาไหมนะคะ ผ่านไปได้หนึ่งวันนะคะ ก็เริ่มติดรากแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ ยอดเขาอาจจะตั้งขึ้นเนาะ ค่ะวันนี้ก็พามาดูวิธีการปลูกมันเทศญี่ปุ่นในกระถางนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง ATStyle ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ